หรือว่าน้องมิ้นจะร้องเพลงนี้
เพลงไหน เพลงไหนคะ
เหมือนพี่นัทมีเรีย ล่าสุดพี่นัทมีเรียไปร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไร
อ๋อนี่เพลงของพี่นัทอยู่แล้วนี่
ใช่ครับเพราะมากอมตะมากแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันเปียโนกับน้องโตศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ใช่
อุ้ย
คุณผู้ชมไปฟังครับ
รักไม่ช่วยอะไรเลย ฉันไม่ยอมเปลี่ยนเธอไม่ยอมเปลี่ยนยังคงทำตัวที่เคยปรับความเข้าใจกันไปมันก็ซ้ำเก่า ทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เลย เมื่อเราต่างไม่เคยจะยอมลด ก็ควรจะลา ชีวิตเรา
โอเคครับโอเคผมไปด้วยอะไรเงี้ย
แต่พี่ยิ้มกับเพลงนี้นะ
ใช่
พี่ยิ้มกับเพลงนี้พี่รู้สึกว่าแบบว่า มันเหมือนพี่ขึ้นรถไฟเหาะมันมีทั้งแบบมันมีหนักมันมีเบา
ใช่ครับ
มันมีความรู้สึกที่เบาสบายแล้วมันก็รู้สึกหนักแน่น อยู่ในเพลงนี้แล้วมันอยู่ในน้ำหนักของเพลงเพลงนี้ที่โตเล่นให้พี่ด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยเพราะจังเลยอ่ะ
โอ้ขนลุกเลย ขอบคุณครับ
เราไม่ช่วยอะไรเพราะขึ้นไปอีกล้านเท่า
โอ้ ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มันเป็นความมันเป็นพี่นัทในวันนี้ที่แบบรู้สึกพูดเรื่องนี้ได้แต่แบบพูดอย่างสตรองแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย โอ้ขอบคุณมาก
ในวันนี้ค่ะ
โอ้โหต้องปรบมือให้กับคุณนัทมีเรียนะ เป็นการถ่ายทอดเวอร์ชั่นเปียโนที่มันเพราะมากๆจริงๆ
อืม
แล้วก็ผมไม่เคยคิดว่า คุณนัทมีเรียแบบเสียงดีมากขนาดนี้
อุ้ยเสียงเขาดีมาก
ได้ฟังเนื้อเสียงจริงๆแล้วเสียงดีมากนะครับแล้วก็หลายต่อหลายคนก็ชื่นชมเข้าไปเม้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ในแต่ละคอมเมนต์ที่บอกว่าถึงแม้พี่นัทจะผ่านเรื่องราวร้ายๆอะไรมาเนี่ยแต่ด้วยแววตาพี่นัทมีความเศร้าแต่เนื้อเสียงเขาเรียกว่าไม่มีน้ำตาออกมาจากพี่นัทมีเรียเลยถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีสปิริตที่แรงกล้ามากๆแล้วเขาบอกว่าทุกครั้งที่มีข่าวพี่นัทเลิกกับคนรักทุกครั้งพี่นัทก็ไม่เคยต่อว่าหรือว่าไม่เคยพูดให้ผู้ชายเนี่ยเสียเลยสักครั้งเดียว
อืม
พี่นัทเก็บความรู้สึกไว้ได้ดีมากแล้วก็ขอชื่นชมพี่นัทมีเรียแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอล เรื่องของความรักเนี่ยของคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็รวมถึงคนที่เป็นแฟนคลับของพี่นัทต่างคนต่างชื่นชมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมคุณนัทมีเรียกันอย่างล้นหลามเลยครับ
ค่ะ
นะฮะก็เป็นกำลังใจให้ครับคุณนัทมีเรียด้วย
ครับ
นะครับเพราะมากๆลองเข้าไปชมครับกับน้องโตศักดิ์สิทธิ์เวอร์ชันเปียโน
ค่ะ
รักไม่ช่วยอะไรนะครับ